ไม่รู้เรื่อง งง เสียงมาแล้วค่ะ
วนกัน วนกันเฉยๆอ้าวกบ เราให้บุญเด้อ ใช้บ่อยๆคิดถึงบุญบ่อยๆจ่ายไปทุกทิศทุกทาง จ่ายไปทั่วๆแต่ถ้ากรรมมันจะบีบคั้นก็ ยอมรับตามความเป็นจริงเมื่อเราสู้ เต็มกำลังแล้วจะไม่เสียใจ แต่ถ้าไม่ได้สู้เต็มกำลัง จะเกิดความเสียใจ และทุกคนด้วยเป็นแบบเดียวกัน เราเกี่ยวกับหมู่สัตว์เยอะแยะกว้างขวางมากมาย ชีวิตไม่ได้มีแต่เราและญาติไม่ได้มีแต่มิตรมีทั้ง พวกที่ไม่ใช่มิตรมีทั้งมิตรทั้งชาวทิพย์และมนุษย์ทั่วไป สารพัดที่จะเกิดแม้แต่ศัตรู ก็เคยเป็นมิตรมามิตรก็เคยเป็นศัตรูมา ฉะนั้นทำแค่ความถูกต้อง ช่วยเหลือเจือจุนกันให้พออยู่ได้ อย่าให้เกินกำลังตน ถ้าเกินกำลังก็ให้รู้วิธีจะแก้ ว่ามีทางแก้ได้แน่ ฉะนั้นทุกคนอย่าให้เกิน อย่าลืมทำอะไรก็ตามอย่าให้เกิน เกินนิดเกินหน่อยแล้วตนเองจะติดหนักวันหนึ่งข้างหน้า ถ้าไม่มีทางออกมันจะแย่ ถ้ามีทางออกมันก็พอได้ อย่าลืมทางออกจะต้องเป็นทางออก ที่ถูกต้องด้วยบุญด้วยกุศล ไม่ใช่ทางออกแบบโจรกรรมปล้นจี้โกงไม่ต้องเป็นอย่างนั้น ฉะนั้น ดูแลตนเองให้ถูกต้องไว้ความถูกต้องจะพาเราไปสู่ความปลอดภัย ทุกคนอย่าทำผิดกฎจักรวาลไม่งั้นจะเดือดร้อนเอาบุญเด้อกบ
มีคำแจ้งมาจากคุณท็อปวรจิตวงศ์สวัสดิ์ค่ะ
ว่า
เพื่อนบอกว่าจากที่ท่านอาจารย์ขอแจ้งท่านอาจารย์ด้วยครับที่ท่านตอบคำถามเมื่อวานนี้พูดผิดหรือเปล่าครับที่ว่าไม่ถึง1มาศกก็เป็นแค่อาบัติปาจิตตีย์แต่ถ้าถึง1มาศกโกงมาได้ต้องปาราชิกอันนี้คือ5มาศกไม่ใช่1มาศกครับ แล้วถ้ามูลค่าไม่ถึง
อ๋อพูดหนึ่งมาศกเหรอเมื่อวาน
ค่ะ
อ๋อห้ามาศกพูดผิดเมื่อวาน1 บาท พูดเป็นหนึ่งมาศกไป อ้าวแก้ไขเด้อขออภัย ถ้าเราพูดว่าหนึ่งมาศกต้องปาราชิก เป็นพูดผิด มันต้องเป็นห้ามาศกห้ามาศกคือ1 บาทไทยหนึ่งมาศกคือ20 สตังค์ ของไทยในยุคนั้นและทุกยุคทุกสมัยให้ถืออันเดิมตลอดกาลไม่มีการเปลี่ยนแปลง พูดหนึ่งมาศกเป็นผิดเมื่อวาน ดีแล้วที่เตือนมาให้บุญเดอร์ท็อปที่เตือน หมดยัง
อ่านจนจบไหมคะ
เอาว่าไป
เพื่อนโยว่าแล้วถ้ามูลค่าไม่ถึง5มาสกอันนี้ก็ไม่ใช่ปาจิตตีครับในวงของปาราชิกถ้ามูลค่าไม่ถึง5มาสกมันจะเป็นทุกกฎกับถุลลัจจัยครับ
โอเคใช่ ลืม
มูลค่า1มาสกลงมาเป็นทุกกฎเกินกว่า1มาสกแต่หย่อนกว่า5มาสกเป็นถุลลัจจัยครับมีอยู่ในเล่ม10หน้า 472ยินดีในบุญครับ
โอเค เอาตามเล่ม10นั่นแหละ ถูกต้อง นี่แหละเลอะเลือนเริ่มแล้ว ใกล้จะแสดงธรรมไม่ได้แล้วมั้ง <laughs> นี่แหละเซ่อเลอะเลือน แต่ก็จะพยายามตรวจสอบมีใครเตือนก็ คิดออกทันทีอยู่ เอาละ ถ้าเกิน1มาศกเป็นถุลลัจจัย ถึง5มาศกต้องปาราชิกน้อยกว่า1มาศกลงไปคือ19สตางค์18สตางค์ อย่างนั้นเป็นอาบัติทุกกฎอ้าว เข้าใจกันตามนี้เด้อแก้ไขอันที่พูดว่า1มาศกต้องปาราชิกเมื่อวาน จบ เอาบุญเด้อกบเราให้บุญ